สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ถอดถอดถอด ไอ้ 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 ไอ้ถอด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  กูไม่เล่นไง
มา
กู
เอาเก็บขัดทีละอย่าง ไม่เล่นมึงถ่าย
กูถ่าย
มาแป๊บนึงมาถอดแล้วดิ
ไอ้ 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 ไอ้
ยัง
ยัง ไอ้ ไอ้ตอนนี้เราก็อยู่กับนายต้าด็อกเลสนะแม่งโดนไปแล้วครับกับนายเขียวชวนชิมแล้วก็นายเมืองนะครับไม่มีสังกัดแล้วก็นายชิดชู
มา
Phuchit แล้วแม่งก็โดนไปอีกคนหนึ่งแล้วก็นายวีต้า แล้วก็ผมเองครับ
มา
ตายเอ้ย
เย็ดเอ้ย
เงียนน้อยสัตว์
ไอ้มึงไม่ออกล่ะ เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยพอ ยังไม่เล่นได้ดิเอ้ย เอ้ย เอ้ย
เล่นอะไรวะเล่นอะไรวะ
ถอด
ถอดถอดถอด ถอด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  ถอด
มาเอาด้วยเอาด้วยกูชอบ
นี่นายขวัญใจชาวล็อกนะครับนายเบริเฟอร์
กระดาษกูกระดาษกูกระดาษ
ถอดถอด
กูกระดาษ
ถอด
กูเล่น มา เอากูถอดละ
ถอดถอดถอด
มาเร็ว เร็ว เร็ว เอ้ย
โดนแล้ว
เนี่ยแป๊บนึงดิ